การปฏิบัติธรรม การฝึกใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ เราจะใช้ได้ทั้งในปัจจุบัน ก็คือการดำเนินชีวิต ทำให้เรามีสติ ทำให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ แม้ละโลกไปแล้ว ถ้าเราปฏิบัติธรรมบ่อยๆ ใจเรามีที่พึ่งมีแสงสว่างเป็นเครื่องนำทาง มีพระรัตนตรัย สุคติย่อมเป็นที่ไป สามารถเลือกเลือกภพภูมิหรือสวรรค์ได้ เหมือนกับธรรมิกะอุบาสก แม้แต่วันที่ละสังขาร วันแต่วันที่ละโลกไปเนี่ย ให้ลูกไปนิมนต์พระมาสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ให้ฟัง พอท่านสวดได้ครึ่งหนึ่งก็บอกว่า ขอพระคุณเจ้าหยุดไว้ก่อน เพราะว่าราชรถมารอรับแล้ว มาตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต คือราชรถเนี่ยมาให้เลือก วิมานแต่ละแต่ละชั้นเนี่ยมาให้เลือก ว่าอยากจะไปชั้นไหนนี้เป็นผู้ที่มีบุญ มีบุญคือเกิดมาแล้ว สั่งสมบุญ สามารถเลือกภพภูมิได้ เลือกที่ไปเกิดได้ มีบุญมาก ใจผ่องใส นี่ก็คือผู้ที่มีบุญ สามารถเลือกภพภูมิได้เลือกที่จะไปเกิดได้ ไปเสวยผลบุญ ในภพภูมิที่ปรารถนา เพราะว่าใจผ่องใส